ซูเปอร์ฟู้ดที่ทรงพลัง ดีต่อใจและตับ ลดน้ำตาล ไขมันเลว นักชีวเคมีเผย องุ่นเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ทรงพลัง ช่วยลดไขมัน น้ำตาล คอเลสเตอรอล และยืดอายุได้ถึง ห้า ปี นักวิจัยจากสหรัฐอเมริกาพบว่าองุ่น ผลไม้ที่หาซื้อได้ทั่วไป อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการต่ออายุขัย และลดความเสี่ยงของโรคร้ายแรงอย่างเช่น โรคหัวใจ มะเร็ง และอัลไซเมอร์ โดยการบริโภคองุ่นเป็นประจำสามารถขับไขมันและน้ำตาลที่สะสมในร่างกายจากอาหารแปรรูปออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดอกเตอร์จอห์น เปสซูโต ศาสตราจารย์ด้านเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนิวอิงแลนด์ยูนิเวอร์ซิตี้ ได้กล่าวเอาไว้ว่าองุ่นไม่เพียงแค่ดีต่อสุขภาพลำไส้เท่านั้น แต่ยังสามารถเปลี่ยนการแสดงออกของยีน ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุลในร่างกาย ที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพโดยรวม ในการศึกษาชุดหนึ่งนะครับ ทีมวิจัยเนี่ยก็ได้ให้อาหารที่มีไขมันสูงแบบตะวันตกกับหนูทดลอง พร้อมเสิร์ฟผงองุ่นในปริมาณเทียบเท่ากับการบริโภคองุ่น หนึ่งพัน เน็ตต่อวัน ซึ่งผลก็ออกมาว่าหนูเหล่านี้นะครับมีปริมาณไขมันในตับที่ลดลง และยังมีอายุที่ยืนยาวขึ้น และแสดงพฤติกรรมด้านความคิดที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับหนูที่ไม่ได้รับองุ่นเสริม การเปลี่ยนแปลงที่เห็นในหนูทดลองก็อาจจะเทียบได้กับการมีอายุยืนยาวไปอีก สี่ถึงห้า ปีในมนุษย์ ดอกเตอร์เปซูโตนะครับก็ยังบอกต่ออีกว่า การบริโภคองุ่นยังส่งผลดีต่อระบบประสาทและการทำงานของสมอง ช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ และภาวะไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์ ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับการบริโภคอาหารขยะ นอกจากนี้งานวิจัยก็ยังชี้ให้เห็นนะครับว่าองุ่นช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ซึ่งก็อาจช่วยลดน้ำหนักและป้องกันโรคเรื้อรังในระยะยาวได้ ผลลัพธ์เหล่านี้ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพขององุ่นในการปรับเปลี่ยนการแสดงออกของยีน ลดความเสียหายจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน กระตุ้นการเผาผลาญไขมันและเพิ่มอายุขัย เมื่อรับประทานควบคู่กับอาหารที่มีไขมันสูง ดอกเตอร์เปซูโตนะครับก็ยังกล่าว บอกว่าทั้งนี้เนี่ยภาวะไขมันพอกตับและโรคหัวใจยังคงเป็นปัญหาสุขภาพที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก โดยมีสาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมการกินที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การรับประทานองุ่นอย่างต่อเนื่องนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ง่าย และได้ผลในการป้องกันโรคและเสริมสร้างสุขภาพในระยะยาวได้ การค้นพบในครั้งนี้นะครับก็ตอกย้ำความสำเร็จของ Nutrigenomics หรือวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอาหารกับยีนส์ซึ่งเป็นแขนงใหม่ที่กำลังเติบโตและมีบทบาทสำคัญในการทำความเข้าใจ ผลกระทบของผลไม้ต่อสุขภาพของมนุษย์ในระดับพันธุกรรมนะครับ